Sometimes there's no one else who loves me like you. Sometimes we're not ourselves.
สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ อูลันลาลันลาลันลา อูลันลาลันลาลันลา สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีในวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ พวกเราจะมาเรียนรู้เรื่องการดูแลรักษาอวัยวะของเด็กๆนะคะ มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะเด็กๆ อันดับแรกเลย การดูแลรักษาปากและฟันนะคะ อ่า ฟันของเรานะคะ มีหน้าที่บดเคี้ยวอาหารนะคะ ทั้งอาหารคาว อาหารหวานนะคะ ส่งผลให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงเจริญเติบโตนะคะ การดูแลรักษาปากและฟันนะคะ อันดับแรกนะคะ เรานะคะต้องหมั่นดูแลรักษาปากและฟันของเราด้วยการไม่กินของหวานนะคะ ไม่กินขนมหวานนะคะ น้ำอัดลมนะคะ อ่า อย่างเช่นขนมพวกนี้นะคะ ช็อกโกแลต ลูกอมนะคะ อ่า ขนมพวกนี้จะเป็นอาหารที่ให้ความหวานนะคะ เมื่อเรากินเยอะๆ จะทำให้เราฟันผุได้นะคะ เด็กๆ อ่า เห็นไหมคะ คนที่กินขนมลูกอม ขนมหวานๆเยอะๆนะคะ นอกจากจะทำให้ฟันผุแล้วนะคะ จะทำให้เด็กๆเป็นโรคอ้วนนะคะ นะคะ เมื่อกินเยอะๆนะคะ ฟันก็จะผุนะคะ ฟันผุทำให้เราปวดฟันนะคะ เด็กๆ อ่า เพราะฉะนั้นในการกินอาหารของเรานะคะ เราต้องกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ อย่างเช่นผลไม้นะคะ ผักนะคะ เนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ อาหารหลักห้าหมู่นะคะ จะทำให้เราเติบโตแข็งแรงนะคะ เด็กๆ นี่เห็นไหมคะ ฟันของเรานะคะจะสวยเวลาเรากินอาหารที่มีประโยชน์ อย่างเช่นผักผลไม้นะคะ แล้วก็นมนะคะ อ่า นะคะ ในกะลำดับที่สองนะคะ เมื่อเรากินอาหารที่มีประโยชน์แล้วนะคะ เราต้องแปรงฟันนะคะ การแปรงฟันของเรานั้นในแต่ละครั้งเราต้องแปรงนานสองนาทีนะคะ สองนาทีทุกวันนะคะ วันหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวกินไหม
ตอนเช้านะคะตอนเที่ยง
กินไหมขนมนี้ เดี๋ยว
แล้วก็ก่อนนอนนะคะ
นี่
ในการแปรงฟันของเราต้องนานครั้งละสองนาทีนะคะ
นี่เดี๋ยว
อ่า หลังจากนั้นนะคะ เรามาดูซิว่าในการแปรงฟันของเราเนี่ย เราต้องใช้แปรงสีฟันแบบไหนนะคะ แปรงสีฟันของเราต้องมีลักษณะแบบนี้นะคะ อ่า
อย่างนี้
แบบนี้เป็นแปรงสีฟันที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ เราต้องทิ้งนะคะ แปรงฟันแบบนี้นะคะ อ่า เวลาเราแปรงฟันเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ เราก็จะมายิ้มให้คุณแม่ดูนะคะ ว่าฟันของเราสะอาดหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่สะอาดก็ให้คุณแม่แปรงให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ ให้คุณแม่ช่วยแปรงให้นะคะ ฟันจะได้สะอาดนะคะ แล้วก็เวลาเราแปรงฟันนะคะ เราต้องแปรงตอนเช้านะคะ
อีกแล้ว เอ็มา
ตอนที่เราตื่นนอนนะคะ
มาเลย
แล้วก็
มาทางนี้มาทาง
ก่อนนอนกลางคืนด้วย เราต้องแปรงฟันด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ
นะครับ
อ่า ลำดับที่สามนะคะ ในการแปรงฟันของเรา เราต้องใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์นะคะ เด็กๆ ฟันจะได้ไม่ผุนะคะ ฟันจะได้แข็งแรงนะคะ ลำดับต่อไปเมื่อเราแปรงฟันทุกวันแล้วนะคะ
อืม
เด็กๆ เราก็ต้องไปให้คุณหมอตรวจฟันนะคะ หนึ่งปีเราต้องไปให้คุณหมอตรวจฟันสองครั้งนะคะ เด็กๆ ให้คุณหมอดูฟันแบบนี้นะคะ คุณหมอจะบอกว่าฟันของเราผุไหมนะคะ เด็กๆ คุณหมอจะดูให้นะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ในการดูแลรักษาปากและฟันของเรานะคะ เราต้องทำยังไงเลยนะคะ เราต้องแปรงฟันทุกวันนะคะ วันละสามครั้งนะคะ เช้า ตอนเที่ยง
อืมมานี่มามามาเลยมา
แล้วก็ก่อนนอนนะคะแล้วก็เราต้องกินอาหารที่มีประโยชน์
มาเลยมา เดินไป
ไม่กินขนมลูกอม
เดินไปกินนมมาเลย นี่เอาอันนี้ก่อนกินมาไป
น้ำอัดลมนะคะ ฟันของเราก็จะได้สวยๆนะคะ
เอ๊ะ เรียกก่อนเรียกก่อน
เวลายิ้มก็จะได้น่ารักนะคะ เด็กๆ อ่า นะคะ เห็นไหมคะ
เอาหาเลยก่อนเลย
การดูแลรักษาฟันของเรานะคะ เรามาทบทวนกันนะคะ ลำดับที่หนึ่ง เด็กๆต้องกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ หลีกเลี่ยงอาหารที่เป็นของหวานนะคะ ช็อกโกแลต น้ำอัดลม ลูกอม ลูกอมนะคะ แล้วก็ลำดับที่สองนะคะ ก็คือต้องแปรงฟันนะคะ แปรงฟันนานสองนาทีนะคะทุกวันนะคะ
ได้เลย เร็วได้เลย
วันละสามครั้งนะคะ เด็กๆ ลำดับที่สามก็คือใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์นะคะ
ก็อยากกิน อยากกินหู
ฟันจะได้แข็งแรงนะคะ
นี่พอไป น้าเดี๋ยวกลับบนเองนะ
ลำดับที่สี่นะคะ
นะ
ให้คุณหมอตรวจฟันนะคะ ปีละสองครั้งนะคะ คุณหมอจะได้ช่วยดูฟันนะคะ ว่าฟันของเราผุหรือเปล่านะคะ อ่ เด็กๆต้องทำให้ได้นะคะ สี่ข้อนี้นะคะ ฟันของเราจะได้สวยๆนะคะ ฟันของเราจะได้อยู่กับเราไปนานๆนะคะ อ่า จบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ